วันนี้จะเข้าไปดูในห้องผ่าตัดแต่ไม่น่ากลัว คนไข้รู้สึกตัวเหมือนแค่มดกัดเท่านั้น
นี่ก็คือเส้นเลือดที่เริ่มตีบแล้วนะครับนี่คือเต็มไปด้วย plaque หรือไขมันหรือคอเลสเตอรอลนะฮะตีบเหลือนิดเดียวเองใส่ลวดที่จะขยายนะครับเข้ามาตรงนี้แล้วก็เป่าลมออกมาให้มันพอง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 
คนนี้จะมีปัญหาทางเส้นเลือดตีบเยอะครับ ตรงเนี้ยลองดูครับมันเริ่มเปลี่ยนเป็นแคลเซียม มันเริ่มแข็งตัว จะเอาออกยังไง มันยากมากเลย
อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับ คนที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงต้องฟังให้ดี วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการรักษาก่อนที่คุณจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์หรือตุยกระทันหัน นี่คือภาพของคุณหมอคุยกับคนไข้วิธีการรักษาครับเขาก็เปิดภาพมาเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ครับ นี่คือรูปหัวใจคนธรรมดา นี่คือหัวใจของคนที่มีเส้นเลือดตีบครับ ใช่ครับ คนที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงครับจะมีเส้นเลือดที่ตีบแบบนี้ก็ต้องเสี่ยงนะครับ เมื่อมีการเสี่ยงนะฮะต้องมีการรีบผ่าตัดด่วนคำว่าผ่าตัดเพื่อนๆดูแล้วน่ากลัว วันนี้จะเข้าไปดูในห้องผ่าตัดแต่ไม่น่ากลัว เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขาจะเอาสายเข้าไปที่ข้อมือแล้วผ่านเข้าไปข้างใน แถมคนไข้รู้สึกตัวเหมือนแค่มดกัดเท่านั้น ถ้าเรารู้เราจะรู้วิธีการรักษา แล้ววันนี้จะสอนถึงวิธีการเลือกหมอ และจะไปดูในห้องผ่าตัด ซึ่งธรรมดาแล้วไม่มีการเปิดเผย สังเกตง่ายๆ คนไทยมีโอกาสเสี่ยงตุย หรือเป็นอัมพาตระดับ หนึ่ง สอง สาม เลยนะฮะ เราเรียนรู้ไว้จะได้ป้องกันได้ถูก และแชร์ให้กับคนรักของคุณด้วยครับ ไปดูให้รู้กัน และคนที่มารักษาเราคือคุณหมอมิซึมิ มีการรักษาเรื่อง stroke เส้นเลือดหัวใจอุดตันจากคอเลสเตอรอลมา สามพัน กว่าคนแล้ว บอกคนไข้เลยตรงๆว่าตอนนี้คุณเสี่ยงมากนะฮะ ต้องรีบผ่าตัดด่วน แล้วคุณหมอบอกว่าอิมาเดโชก็คือวันนี้เลย พอดูปุ๊บวินิจฉัยปุ๊บทำเลย คนไข้ก็โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ ก็ขึ้นเตียง แล้วคนไข้มีสติด้วยครับ ไม่มีการฉีดยาสลบนี่คือเขาเรียกว่า stent นะครับเป็นลวดที่บางขนาดนี้ครับ นี่คือข้อมือครับ แค่เจาะรูที่ข้อมือแล้วเอา stent เนี่ยผ่านเข้าข้อมือ และจากข้อมือนี้ขึ้นไปบนแขนขึ้นไปบนไหล่แล้วก็ผ่านเข้าไปตรงอกแล้วก็เข้าไปในหัวใจอย่างนี้ครับ นี่คือภาพเส้นเลือดนะครับ เห็นสีเหลืองๆไหมครับ ก็คือคอเลสเตอรอลครับ แล้วก็เห็นไอ้ลวดนี้ครับ stent ก็ผ่านเข้ามา พอผ่านเข้ามาแล้วก็จะเป่าลมให้พองขึ้น พอเป่าลมให้พองขึ้นก็ถอนออก พอถอนออกก็ทำให้เส้นเลือดที่ตีบเนี่ยกลายเป็นเส้นเลือดที่กว้างขึ้น กว้างขึ้นทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ป้องกันการเป็นเส้นเลือดอุดตันหัวใจครับ
นี่ก็คือเส้นเลือดที่เริ่มตีบแล้วนะครับนี่คือเต็มไปด้วย plaque หรือไขมันหรือคอเลสเตอรอลนะฮะตีบเหลือนิดเดียวเองเราก็เลยใช้ลวดพิเศษที่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าสเตนโตนะฮะสเตนโตเนี่ยร้อยเข้ามาแล้วเตรียมใส่ลวดที่จะขยายนะครับเข้ามาตรงนี้แล้วก็เป่าลมออกมาให้มันพอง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 พอพองเสร็จแล้วก็ถอนกลับไปครับถอนแบบนี้แฟบลงไปแล้วก็ถอนกลับไปก็จะเอาออกครับเอาออกเสร็จก็กลายเป็นนะฮะลวดที่จะพองคราวนี้ก็ทำให้เส้นเลือดพองได้ก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีไม่งั้นถ้าไม่มีแบบนี้ก็ทำให้เส้นเลือดตีบและในที่สุดก็ทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้
นี่คือภาพที่เส้นเลือดกำลังจะตีบแปลว่าถ้าปล่อยไว้อาจจะตุยหรืออัมพาตกระทันหันเลย ถึงตอนนั้นจะปวดมากนะครับ ก็แค่เอาลวดไปใส่แค่นี้ก็จบแล้ว พอสำเร็จแล้วก็กลายเป็นเลือดไหลเวียนได้สบายเลย พอคนไข้ฟื้นมาถามคนไข้ว่ารู้สึกยังไงครับ ก็บอกว่านะฮะผมไม่รู้สึกเจ็บนะครับ แค่เจ็บที่ตอนใส่เข้าไปในข้อมือ ผมเจ็บเหมือนโดนมดกัดที่ข้อมือเท่านั้นครับ ตอนอื่นๆไม่รู้เลยครับ และท่านก็บอกอีกครับว่าเจ็บน้อยกว่าไป อุดฟันผุอีกครับโอ้อย่างนั้นเลยเหรอว่าแต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นี้มาดูเคสต่อไปครับเคสการรักษาคนไข้คนที่สองคนนี้จะมีปัญหาทางเส้นเลือดตีบเยอะครับเป็นแบบนี้ครับนี่คือเส้นเลือดนะครับแล้วเห็นไหมครับว่าเส้นเลือดมันตีบมากๆเลยเห็นสีขาวๆไหมครับนี่คือไขมันหรือเป็นคอเลสเตอรอลที่ทำให้เส้นเลือดตีบตรงนี้ลองดูครับมันเริ่มเปลี่ยนเป็นแคลเซียมมันเริ่มแข็งตัวจะเอาออกยังไงมันยากมากเลยท่านก็บอกครับว่าธรรมดาแล้วจะเอาเอาลวดเข้าไปแล้วก็เป่าลมแล้วให้มันพองนะฮะแล้วก็ใส่ลวดได้แต่ในกรณีนี้นะครับบอกว่านะครับเส้นเลือดมันแข็งมากเลยฮะมันไม่สามารถขยายเส้นเลือดได้เพื่อนๆลองคิดดูว่าในกรณีนี้จะแก้ยังไงลองคิดตามครับ คำตอบคือชิมนั่นคือการใช้สว่านในการเจียไอตัวแคลเซียมหรือตัว plaque เนี่ยเอาออกครับเพราะว่าแค่ stent เนี่ยพองเส้นเลือดพองไม่ได้ครับมันแข็งเป๊กเลยนะดังนั้นมีวิธีการแบบนี้ครับนี่คือตัวหัวสว่านครับเล็กนิดเดียวครับบางบนฝ่ามือเพื่อนๆลองดูครับว่ามันขนาดไหนครับมันเล็กมากครับบอกว่านะในหนึ่งวินาทีจะมีการหมุนทะลวงเนี่ยประมาณ สามพัน ครั้ง สามพัน ครั้งแต่คุณหมอต้องใช้เครื่องมือนี้ให้เก่งครับนี่คือภาพร้อยเข้ามานะครับร้อยเข้ามาในเส้นเลือดครับนี่ครับก็คือพอร้อยเข้ามาก็จะเริ่มเปิดสวิตช์นะครับนี่คือสวิตช์ในการเปิดเพื่อจะทำให้สว่านเนี่ยหมุนทะลวงนะฮะไปเจียหินปูนหรือ plaque ที่ติดกับเส้นเลือดที่มันเหนียวแน่นครับโดยการทำแบบนี้ครับ ต้องใช้ความสามารถที่เชี่ยวชาญครับแต่นะบอกว่าใช้เวลาประมาณแค่สิบวิครับก็สามารถเจียมันออกได้และคุณหมอก็เปิดวิดีโอให้คนไข้ดูครับนี่คือรูปของเส้นเลือดของคุณนะฮะที่เปิดให้มันกว้างขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้เปิดเป็นวิดีโอให้ดูแบบนี้เลยครับบอกว่านี่คือเส้นเลือดของคุณนะเวลาใส่ stent เข้าไปแล้วนะทะลวงสว่านออกมาแล้วเป็นเส้นเลือดที่เปิดกว้างแบบนี้เลยนะหลังจากที่มีการรักษานะครับก็ถามคนไข้อีกครับว่ารู้สึกไงเธอบอกไม่รู้สึกอะไรเลยครับเจ็บแค่ตรงข้อมือเท่านั้นตรงอื่นไม่รู้สึกอะไรเลยนะแล้วคุณหมอก็บอกว่าอย่าหายใจแรงเท่านั้นเองครับอย่างอื่นไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะแต่ฉันมีสตินะคะได้ยินหมดเลยเอ้าอย่างนั้นเลยนี่คือรูปของโรงพยาบาลนะครับชื่อชิบะนิชิโซโกเบลอินแค่แผนกหัวใจนะจะมีการรักษาเรื่องเส้นเลือดตีบเนี่ยประมาณปีละ สามพัน คนวันหนึ่งจะมีการผ่าตัด stroke เนี่ยผ่าตัดพร้อมกันหกห้องเยอะที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับท่านก็เป็นคนที่ควบคุมมอนิเตอร์ครับแล้วก็ท่านจะอยู่ตรงกลางแล้วให้หมอท่านอื่นในการผ่าตัดแล้วถ้ามีปัญหาเส้นเลือดที่ยากท่านก็จะเข้าไปช่วยทันทีหกห้องพร้อมกันหกห้องพร้อมกันโคตรเจ๋งเลยเป็นระบบพิเศษใหม่ครับยังไม่เคยมีมาก่อนเพื่อนๆคนที่มีปัญหาเรื่อง stroke เนี่ยลองติดต่อหาโรงพยาบาลที่นี่ดูครับแล้วเขาจะดูแลให้กับคุณถ้าเขาต้องการล่ามยังไงก็มาบอกผมวิธีครับจะช่วยหาครับเรียนรู้ไว้เราจะได้ป้องกันได้ครับคำถามมีว่าถ้าเราไม่ได้เจอหมอเก่งหมอมือใหม่จะทำยังไงมาดูครับนี่คือหมอใหม่ชื่อคุณหมอคาเนโกะเป็นแพทย์หญิงครับวันนี้เจอเคสที่ยากครับก็คือนะฮะร้อยเส้นเลือดผ่านมือเข้าไปขึ้นไปบนหัวไหล่แล้วก็ผ่านหน้าอกแล้วก็ผ่านลงมาลงหัวใจครับก็คือผ่านลงมาตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้คือส่วนที่เป็นทางเลี้ยวที่ยากมากๆทำให้ stent เนี่ยร้อยตามเข้าไปกว่าจะถึงหัวใจเนี่ยยากมากเลยนะครับใช้เวลานะร้อย stent ประมาณสี่สิบนาทีแล้วไม่พอมาเจอกับเส้นเลือดที่มี plaque ที่หนามากเหมือนเดิมครับ plaque ที่หนามากแบบนี้ต้องใช้สว่านครับที่ผ่านมายังไม่เคยใช้เองครับก็ต้องเรียกคุณหมอใหญ่มาช่วยครับนี่คือภาพหน้าของคุณหมอคาเนโกะซึ่งกำลังนะฮะต่อสู้กับอุปสรรคที่คนไข้มีเส้นเลือดที่ตีบและเกือบอุดตันต้องต่อสู้กันก็เลยเชิญหมอใหญ่มาเนี่ยคุณหมอใหญ่ก็บอกนะครับให้ใช้แบบนี้จึ๊ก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 
เนี่ยคุณหมอผู้หญิงก็ตื่นเต้นครับว่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตคนนะฮะก็ประสบความสำเร็จนะครับผ่านไปด้วยดีครับหมอคาเนโกะนะครับก็บอกว่าลุ้นมากเลยนะครับแต่ว่าทุกครั้งก็ต้องมีการเรียนรู้ใหม่ๆ เพื่อที่จะรักษาคนไข้ครับดูแล้วเหมือนเราได้ติดตามชีวิตหมอใหม่เลยใช่ไหมครับได้เห็นห้องผ่าตัดแบบนี้เลย และรู้ถึงความยากลำบากในการเรียนรู้เพื่อที่จะช่วยชีวิตคนเลยใช่ไหมครับแล้วเพื่อนคิดดูครับว่าตอนนี้คุณเองเป็นเส้นเลือดตีบขนาดไหน เป็นเส้นเลือดที่แคบขนาดไหน มันใกล้ที่จะอุดตันหรือเปล่า แล้วมันแข็งขนาดไหนเราจะเป็นยังไงกับร่างกายนะครับเพื่อนผมใกล้ๆตัวเนี่ยเป็นกันหลายคนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าให้เป็นดีกว่าคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงลดคอเลสเตอรอลดีกว่าครับอย่าให้เป็นแบบนี้เลยถามว่านะครับบทเรียนนี้ได้อะไรครับบทเรียนนี้ก็คือถ้าเราไปตรวจคอเลสเตอรอลและคอเลสเตอรอลสูงจงลดจงลดนะฮะอย่าคิดว่าไม่เป็นไรเพราะคุณไม่รู้สึกอะไรเลย คุณต้องลดแล้วก็หลายคนลดคอเลสเตอรอลไม่ได้ด้วยรู้ไหมเพราะอะไรเพราะคุณกินน้ำมันพืชเยอะเกินไปและกินน้ำมันจากหมูและวัวเยอะเกินไปครับคุณเคยรู้ไหมครับว่าน้ำมันพืชน้ำมันหมูตัวล้างมันคืออะไรเคยได้ยินไหมครับว่าเวลาเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเราจะล้างมันด้วยน้ำมันก็คือ cleansing oil เคยได้ยินใช่ไหมฮะเหมือนกันครับน้ำมันหมูน้ำมันพืชน้ำมันวัวอุดตันเส้นเลือดเราทำให้เราเส้นเลือดตีบวิธีล้างแบบธรรมชาติไม่ค่อยมีการสอนกันก็คือนะฮะผมพูดหลายครั้งแล้วก็คือการนะฮะกินน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ หรือกินนัตโตคินาเซแต่น้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ มันอยู่ในปลาหลังเขียวซึ่งปลาหลังเขียวคือปลาทะเลที่เป็นน้ำเย็นครับทำไมต้องเป็นปลาน้ำเย็นเพราะว่ามันมีน้ำมันพิเศษเวลามันอยู่ในน้ำเย็นจัดๆแต่ทำไมปลามันไม่แข็งตัวก็เพราะน้ำมันพวกนี้อยู่ในปลามันจะช่วยทำให้ปลาว่ายน้ำไปมาแล้วไม่แข็งตัวแล้วมนุษย์ผลิตเองไม่ได้มนุษย์ต้องการมันอย่างสูงครับมันเป็นตัวที่ทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยยืดหยุ่นได้แล้วก็นะไม่แข็งตัววิธีง่ายๆคือไปหาน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ กับนัตโตคินาเซผสมกันกินดูครับแต่แต่แต่ที่สำคัญคือน้ำมันที่นำเข้ามาในประเทศไทยในต่างประเทศเนี่ยมันจะเกิดการออกซิเดชันเกิดการเน่าครับใช่ครับน้ำมันปลาข้อเสียมันคือโดนความร้อนไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้เด็ดขาดมันนั่นเป็นน้ำมันพิเศษที่สู้ความร้อนได้ผมเคยเอาน้ำมันปลาของประเทศไทยเอาไปที่ห้องแลบที่ประเทศญี่ปุ่นปรากฏว่านะฮะมีการเน่าเสียการเน่าเสียเมื่อเกิดการเน่าเสียก็เราจ่ายเงินซื้อผิดครับจงซื้อน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ซึ่งราคาอย่าต่ำเกินไปถ้าต่ำเกินไปนั่นคืออันตรายนะเพื่อนๆบอกก่อนพูดสั้นๆวิธีการเลือกน้ำมันที่ดีครับป้องกันเส้นเลือดอุดตันก็คือนะครับหนึ่งก็คือไม่มีสารประหลอดต้องไปถามดูว่ามีวิธีการเช็คว่าไม่มีสารประหลอดไหมปัจจุบันนี้ในทะเลเนี่ยจะมีสารอะไรเยอะแยะมากมายต้องมีการเช็คว่าน้ำมันเนี้ยมันมีสารประหลอดอยู่ไหมสองที่ผมแนะนำก็คือนะครับมันย่อยในลำไส้มันจะมีแคปซูลพิเศษซึ่งเป็นตัวที่มันไม่ถูกน้ำย่อยย่อยแต่ไปละลายในลำไส้ก็จะดูดซึมได้ดีกว่าสามก็คือไม่เกิดการเน่าเสียในน้ำมันเพราะน้ำมันพวกนี้เจอความร้อนจะเกิดการเน่าเสียถามว่าฟูจิกินอะไรครับผมกินน้ำมันปลาที่ผมเลือกอยู่เป็นรูปร่างแบบนี้ครับเดี๋ยวจะไม่บอกแล้วก็บอกว่าไปหาเองก็จะมีปัญหาอีกผมไปดูสนใจแล้วดูข้อมูลครับด้วยตัวเองเลยว่าเอาไปตรวจดูแล้วเป็นน้ำมันที่ไม่ออกซิเดชันไปดูในห้องแลบแล้วครับตั้งใจปล่อยไว้หนึ่งปีครึ่งยังไม่มีการออกซิเดชันแสดงว่าเป็นแคปซูลพิเศษแล้วบวกน้ำมันข้าวเพื่อให้มีการนะออกซิเดชันได้ยากบวกกับนัตโตคินาเซซึ่งไม่ค่อยมีในประเทศไทยเป็นตัวที่ช่วยล้าง plaque ที่ติดเส้นเลือดครับเรากินพวกนี้จะป้องกันครับในปัจจุบันนี้คนตุยจากโรคเส้นเลือดตีบแตกตันเยอะมากกินพวกนี้จะป้องกันได้ครับใส่ใจกับบ้านใส่ใจกับมือถือใส่ใจกับร่างกายตัวเองบ้างก็ดีครับนี่คือวิดีโอความรู้ถ้าเมื่อสนใจจริงๆครับต้องทักมาพิเศษของผมนะจะมีอยู่สามกติกาข้างล่างให้กดลิงก์เข้าไปสองกดเพิ่มเพื่อนสามกดแชทแล้วเขียนข้างล่างว่าขอข้อมูลน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ นัตโตคินาเซจากญี่ปุ่นแล้วผมจะส่งข้อมูลวิดีโอฟรีให้เพื่อนๆวิธีการเลือกน้ำมัน ดี เอช เอ อี พี เอ นัตโตคินาเซแบบปลอดภัยครับสำหรับคนที่ทักมาเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นนะครับเพราะอะไรครับสมัยนี้นะฮะมีคนติดตามผมประมาณสามล้านคนรวมเพจทั้งหมดเลยสามล้านคนแต่เวลาผมโพสอะไรมีการแจ้งเตือนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองดังนั้นเวลาผมตอบอะไรกลับไปเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้ตัวครับดังนั้นคนที่สนใจจริงๆก็คือ add มาเป็นเพื่อนของผมแล้วผมจะส่งวิดีโอฟรีให้ครับเจอกันในวิดีโอครับ